แจงแจงแจงสี่เบี้ย
นะคะในฐานะพิธีกรรุ่นใหญ่ที่ยังคงมีชื่อเสียงมาตลอดเกือบ สามสิบ ปีแล้วค่ะ นอกเหนือจากบทบาทของพิธีกรแล้วนะคะ ท่านผู้นี้ยังเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งจากหนังสือคู่สร้างคู่สมกับบริษัทออสการ์ทัวร์ค่ะ
ครับและในวันนี้เขามีบทบาทใหม่นะครับเป็นวุฒิสมาชิกครับซึ่งเราจะไปคุยกับเขาในทุกเรื่องที่กล่าวมานี้ครับ วันนี้คงพักเที่ยงนะฮะ
ค่ะ
สังเกตไม่มีคนละ
ออฟฟิศยังดูใหม่อยู่เลยนะคะ
ครับ อ๋อนี่ทำงานอยู่พอดีสวัสดีครับท่านวุฒิสมาชิกครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เลาะ
เรียกแบบคุณอ้อยดีกว่าเรียกพี่เลาะเหมือนเดิมดีกว่านะครับอย่า
คุ้นคุ้นเคยชื่อนี้มากกว่า
ฮะแล้วดูเป็นพวกเดียวกัน
นี่เขาใช้ความสนิทสนม
ค่ะ
ครับครับ
แต่ความจริงแล้วเนี่ยเห็นเขาบอกว่าชื่อพี่เลาะนี่ไม่ใช่ชื่อเล่นของพี่ดำรงจริงๆนะ
เมื่อกี้ว่ามาถึงรู้สึกน่าทึ่งมาก
ค่ะ
พี่เลาะท่านวุฒิสมาชิกพี่เลาะเนี่ยนะครับสามารถสร้างตึกได้หนึ่งตึกตึกใหญ่ๆตึกทำงานแห่งนี้ทั้งตึกเลยใช่ไหมครับ
พี่เลาะดีครับ ครับผม ครับ
หกชั้นเป็นตึก
หกชั้นฮะ
ของที่ทำงานของคู่สร้างคู่สมค่ะ
ของคู่สร้างคู่สมกับของมูลนิธิอยู่ที่นี่ด้วย
ค่ะ
ครับ
กันครับ
ค่ะเห็นบอกว่าเพิ่งย้ายมาได้ไม่เท่าไหร่ให้พี่ล้อช่วยพาไปดูหน่อยไหมคะว่าแต่ละห้องทำอะไรบ้าง
ยินดีครับยินดีครับ ห้องนี้ห้องห้องทำงานผมนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อยู่ในชั้นที่ห้าเชิญเชิญคุณอ้อยครับ
ค่ะ
ครับ
อยู่ในชั้นห้านะฮะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็คงระบบคอมพิวเตอร์
ค่ะ
นี่จะเก็บผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือจะเก็บพวกเอกสาร
ครับ
อืม
ระยะหลังนี่ก็มาเก็บเอกสารของงาน
ค่ะ
ในวุฒิสมาสมาชิกวุฒิสภาครับ
ครับเป็นช่วง
ค่ะ
ส่วนชั้นบนชั้นหกนั้น ตามโครงการเนี่ยหมายความว่าถ้าเกิดงานเราใหญ่เราสามารถขยายเป็นที่ทำงานได้แต่ตอนนี้เป็นที่พัก
ครับ
คือคือผมจะไปไปมามาถ้าเผื่อสมมุติว่ากลับจากต่างประเทศไปอยู่ต่างประเทศสักสองอาทิตย์เนี่ยกลับมามันงานมันค้างเยอะ เราก็รับลูกรับเมียมาอยู่ข้างบนนอนได้ทำอาหารมีครัวมีห้องนอนแต่ก็ทำงานได้
อืมค่ะ
เหมือนบ้านพักชั่วคราว
บ้านพักชั่วคราวครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในแต่ละสัปดาห์ผมจะมาอยู่นี่สองสามคืน
ค่ะส่วนออฟฟิศมีอีกชั้นหนึ่งชั้นสี่ใช่ไหมคะ
อืม
ชั้นสี่นั้นเป็นที่ทำการของมูลนิธิมุมหนึ่งนะครับมูลนิธิดำรงพุฒตาลกับฝ่ายบัญชี
ครับ อืม
ฝ่ายโฆษณาจะอยู่ที่ชั้นสี่ครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
คงต้องเริ่มจากงานที่ยากที่สุดเก่าแก่ที่สุดคู่สร้างคู่สม
ครับ
สั้นๆตรงนี้กี่ปีแล้วครับ
คู่สร้างคู่สมอายุย่างเข้าปีที่สิบเจ็ดแล้วครับ
โอ้แก่ทีเดียว
ค่ะ
แก่ทีเดียวครับทำมาสิบเจ็ดปี
แล้วก็สิบเจ็ดปีที่ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นนิตยสารเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดในประเทศ
เอ่อดีว่าพูดจากปากอ้อยนะผม
ค่ะ
ครับ
พูดเองก็กระดากที่ไหนมีคนไทยอยู่เนี่ย
ไปถึงหมด
คู่สร้างคู่สมจะถึงหมดในโลกนี้นะครับข้อเท็จ
อืม
ค่ะ
ครับ
จริงเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วพี่ล้อทำคู่สร้างคู่สมวันไหนคะในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยค่ะ
คือหนึ่งอาทิตย์ถ้ามานั่งที่สำนักงานนี้ก็คงทำหนังสือคู่สร้างคู่สม
ครับ
นะฮะในขณะเดียวกันงานอื่นงานมูลนิธิงานสภามันก็จะมาอยู่ที่นี่แต่แต่ใจเรามาที่นี่ก็คือเรามาทำหนังสือ
อืมอย่างวันนี้เนี่ยจะนั่งอยู่ที่ออฟฟิศนี้
ค่ะ
นั่งที่ออฟฟิศนี้ครับ
ก็คือต้องดูแลคู่สร้างคู่สม
อืม
ครับ
ครับบางวันว่าง ก็ต้องไปทำออสการ์ทัวร์
ออสการ์ทัวร์เอ่ออยู่ตัวแล้วผมว่าออสการ์ทัวร์เนี่ยทำทางด้านคุมนโยบายงานหลักในออสการ์ทัวร์ของผมก็คืองานการออกไปต่างประเทศที่ว่าไปนอกไปนอกเนี่ยก็คือไปดูตลาดใหม่ๆเพราะฉะนั้นงานหลักผมอยู่อยู่อยู่ตรงนี้
ครับ
ค่ะ
กับดูแลเรื่องโฆษณาครับหรือนโยบาย ใหญ่ๆเราเป็นคนตัดสินใจแต่ที่จริงแล้วหุ้นส่วนหรือเจ้าหน้าที่เขาเขาเขาทำงานกันเก่งทุกคนครับ
ค่ะแล้วพิธีกรรายการเจาะใจไปอ่านว่าเทปวันไหนคะ
ฮะ
พิธีกรเจาะใจนี่ไม่แน่นอนฮะแล้วแต่ว่าแขกรับเชิญของรายการเนี่ยเขาสะดวกวันไหนอย่างง่ายๆอย่างบักจิโอมาจากอิตาลีอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเราจะมานั่งกะเกณฑ์ว่าเขาต้องมาวันนั้นไม่ได้เขาบอกว่าเราเขาต้องให้เราอัดเทปวันนั้นเราก็ต้องทำตัวให้ว่างเพื่อที่จะไปอัดเทปเขาวันนั้นให้ได้แต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นวันเสาร์
ครับ อืม ครับ
อืม ค่ะ
คราวนี้มาถึงเรื่องใหญ่นะครับเรื่องนี้คงต้องใช้เวลาคุยเยอะเลยเรื่องการเป็นวุฒิสมาชิกกับกรรมาธิการ
เรื่อง ผมว่านั่งคุยดีกว่ามั้งฮะ
ครับคงยาวนะฮะเรื่องนี้
นะฮะ นั่งคุยจะยาวครับงั้นเชิญเชิญในห้องครับ
ครับ
ค่ะ
เชิญครับ
จริงๆแล้วเป็นวุฒิสมาชิกมาได้สักประมาณสาสองสามเดือน
ครับ
ครับ
ประมาณนี้ครับตั้งแต่มีนาคมมาฮะยี่สิบ
ชีวิต
แล้วงานของวุฒิสมาชิกต้องทำยังไงคะ
ถ้าหลักๆอันแรกก็คือมีถ้าเปิดเปิดสมัยประชุมนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็หมายความว่าทุกวันศุกร์เราต้องไปประชุมคือประชุมวุฒิสภาหมายความว่าสองร้อยหกสิบท่านก็เข้า
ครับ
ห้องประชุมประชุมกันในเรื่องต่างๆตามวาระ
อืม
ที่ท่านประธานนำมา แต่งานที่หลักที่ลงไปทำจริงๆไม่ว่าจะเป็นสภาผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสภาก็คืองานกรรมาธิการ
อืม
กรรมาธิการก็คืองานที่เราเป็นผู้ที่เลือกอยากทำงานนี้ให้กับบ้านเมือง
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เราเลือกเนี่ยทางสภาก็ต้องเห็นด้วยว่าว่าเราเหมาะสมไหมแต่ถึงเวลาแล้วสภา
ครับ
ให้เราทำเรื่องการศึกษาและวัฒนธรรมเพราะนั้นก็เลยลงไปเป็นกรรมาธิการการศึกษาและวัฒนธรรมอันนี้ที่งานหนัก
ครับ
คือจะต้องศึกษาในเรื่องที่สภามอบหมายให้หรือกรรมาธิการเรามอบหมายให้ลงไปศึกษา แต่ต่อมามันไม่ใช่อย่างนั้นครับมันมีงานอื่นมาอีกเช่น เราสันทัดในเรื่องการท่องเที่ยว
ครับ
ทางกรรมาธิการการท่องเที่ยวก็แต่งตั้งให้เราเป็นที่ปรึกษา
อืมอันนี้ของสภาผู้แทนราษฎรใช่ไหมฮะ
ของสภาผู้แทนราษฎรก็เป็นมาก่อนแล้วครับเรียก
ครับ
อืม
ว่าที่ปรึกษาพิเศษกรรมาธิการการท่องเที่ยวสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
แล้วมีอีกครับเป็น โฆษกกรรมาธิการวิสามัญศึกษาการบังคับใช้กฎหมายอันนี้วิสามัญ
และอันนี้ไม่เคยได้ยินด้วยนะฮะชื่อนี้
แต่สำคัญมากเลยครับคุณสาธิตสำคัญมากผมเองพอได้รับการแต่งตั้งก็ไม่สบายใจว่าเอ๊ะเรามีความรู้กฎหมายแค่จัดรายการกฎหมายเพื่อประชาชนที่มสท
ครับ
ค่ะ
อ่าซึ่งไปออกอากาศที่ช่องสิบเอ็ดด้วยใช่ไหมฮะ
แต่ทำไม ที่ออกอากาศช่องสิบเอ็ดมาห้าปีนะฮะ
ครับ ครับ
ห้าปีเอ๊ะเราไม่รู้กฎหมายแล้วพอไปเจอรายชื่อโอ้โหล้วนแล้วแต่ท่านเป็นอัยการเป็นผู้พิพากษาเป็นคณะใหญ่ๆในศาลมาก่อน แต่พอเป็นแล้วแล้วก็มาตั้งให้เราเป็นโฆษกกรรมาธิการอีก
ครับ
ก็ปฏิเสธนะฮะตอนแรก
ค่ะ
บอกว่าโอ้โหท่านครับไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ทรงคุณวุฒินี่เต็มไปหมดท่านบอกว่าต้องได้เพราะหวังจากความเป็นสื่อมวลชนเนี่ย
อืม อืม
ที่จะไปเผยแผ่ในเรื่องที่ที่เราศึกษา
แล้วตำแหน่งกรรมาธิการการศึกษาวัฒนธรรมและศาสนาที่พี่ล้อเป็นอยู่ในฐานะวุฒิสมาชิกเนี่ยนะคะ
ครับ
ตั้งแต่ที่ทำมาเนี่ยมีมีรสชาติยังไงบ้างคะตรงนี้
ก็มีไปโหวตเสียงขัดขัดกับเขาอยู่ครั้งหนึ่ง
อืม
ในแนวคิดของเราที่เป็น
ค่ะ
ทั้งที่เราเพิ่งเข้าไป
เพิ่งเข้าไปเนี่ยนะครับเมื่อมีคนก็จะเอางานไปทำ
อ่า
งานใหญ่เลยงานเรื่องศาสนาเนี่ยทำไมเราไม่ให้เขาไปเลย
อืม
นะครับทูลหัวทูลเกล้าให้ไปเลยเอาไปทำเลยเราที่อยู่เราจะได้ทำในงานงานมันจะได้น้อยลงแล้วกรรมาธิการคณะหนึ่งก็แค่สิบเจ็ดท่านเท่านั้น
อืม ครับ
ก็นี่ก็เป็นครั้งหนึ่งที่ผมผมคงมีความทัศนะอย่าพูดว่าขัดแย้งเพราะในระบอบประชาธิปไตยความคิดเห็นไม่เหมือนกันนี่มันไม่ใช่
ค่ะ
อ่า
เรื่องไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร
ก็คือการเห็นต่างจากเข้าไป
ครับ
ต่อไปก็คงจะมีอีกหลายกรณีที่ต้องทำอย่างนี้ก็คือเข้าไปโหวต
ครับ ครับ
ครับ คราวนี้งานของวุฒิสมาชิกเนี่ยฮะ จริงๆแล้วงานกว้างกว้างกว่าการเป็น เอ่อ กรรมาธิการในแต่ละชุดที่พี่ดำรงเข้าไปอยู่ วุฒิสมาชิกทั้งหมดต้องเข้าประชุมทุกวันศุกร์
ทุกวันศุกร์ครับ
นั่นหมายความว่าก่อนที่จะเข้าไปประชุมทุกนัดทุกวันศุกร์ พี่เราจะต้องเตรียมเตรียมศึกษาตามวาระที่เขาส่งเข้ามาให้คร่าวๆ
ครับ แน่นอนเลยครับเขาจะส่งมาเลยครับทุกครั้งสักเราประชุมวันศุกร์สักวันพุธเราจะได้รับเอกสารจาก
ครับ
เลขาธิการวุฒิสภาครับจะส่งมาในรายละเอียดงานเอกสารดีมากก็จะต้องนั่งอ่านเพราะฉะนั้นอยากจะเรียนท่านทั้งสองว่าโอ้โหตั้งแต่ได้รับตำแหน่งนี้งานที่หนักที่สุดคืองานอ่านเอกสาร
อืม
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 อ่านเอกสารครับ
ไม่ใช่งานคู่สร้างคู่สมบนโต๊ะไม่ใช่งานพวกนี้แล้ว
ไม่ใช่แล้วครับ
นะครับ
ผู้สร้างสมเกือบจะไม่ได้ทำและบังเอิญได้น้องๆเขาเขาตั้งใจทำกันดีแต่ว่าเรามามางานงานเอกสาร
อืม อืม
ค่ะ
อืม
มากเลย
ก็คือต้องให้เวลากับตำแหน่งนี้เยอะที่สุดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
คือถ้าจะทำกันจริงๆทำให้
ค่ะ
อืม
เอาดีทำกันสมกับที่เราได้ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งเรานะครับก็ต้องทำงานสนองพระเดชพระคุณกันอย่างเต็มที่ไหนๆได้เป็นแล้วเนี่ยมันผมผมมองว่ามีสองประเภทถ้าจะทำก็คือพัดเฉยลมเชยไปถึงเวลาคุณก็ไปประชุมสภาอ้าวยกมืออ้าวยก
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าผมว่าโอกาสของเราน่ะใช่ไหมฮะมีเพียงสองร้อยหกสิบคนเท่านั้นเมื่อมีโอกาสผมว่าเข้าไป
ครับ อืม ครั้งเดียวในชีวิต
อันนึงคือตักตวงหาความรู้ด้วยช่วยเหลือบ้านเมืองได้ด้วยครับ
ครับ อืม บางท่านนะครับ ก็ไม่มีเวลาที่จะไปได้ครบทุกครั้งนะครับ
ครับ
แต่สำหรับพี่เลาะแล้วรู้สึกแปลกใจมาก นอกจากไปประชุมครบทุกครั้งแล้วนะฮะ
ค่ะ
บางทีไปถึงตีห้าก็ไปถึงแล้ว เช้าตรู่มากเข้าประชุมกันประมาณเก้าโมงเก้าโมงครึ่ง
แหมนี่ฝ่ายข้อมูลรายการเอ่อแจงสีเบี้ยนี่
ไปรอทำไมคะตั้งสี่ชั่วโมง
สงสัยไปถามแฟนผม
ครับ
มันอย่างนี้ครับคุณอ้อยและคุณตีคุณสาธิตคือก็รู้สภาพบ้านเราอยู่แล้วรถมันติด
ครับ
ค่ะ
ผมคำนวณอย่างนี้ถ้าเราออกจากบ้านเช้าไปที่โน่นมีกาแฟดื่ม
อ่า
สองมีหนังสือพิมพ์อ่านนะ
ครับ
แล้วในห้องที่สำหรับสมาชิกวุฒิสภาไปพักเนี่ยเขาจะมีช่อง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 สองร้อยหกสิบช่อง
อืม
ของผมหมายเลขสี่สิบหกก็ช่องสี่สิบหกดำรงพุฒตาล
ครับ
จะมีคนใส่เอกสารไว้ให้คุณ
ครับ
ใครจะส่งจดหมายถึงผมนะครับเอ่อตอนเป็นใหม่ๆนี่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเนี่ยแสดงความยินดีมาเยอะ ตั้งแต่รัฐมนตรีสสผู้บัญชาการเหล่าทัพ
อืม ชั้นใส่ไม่พอ
ชั้นใส่ไม่พอเราไปแล้วก็กวาดออกมานะครับแล้วก็มานั่งฉีกอ่านดื่มกาแฟเพราะฉะนั้นการไปถึงนั่นตีห้าหรือหกโมงนี้ผมว่าได้ได้ได้ประโยชน์เยอะ
อ่า อืม ดีกว่าไปติดอยู่บนถนนไม่ทำอะไร
ดีกว่าไปติดอยู่บนถนนครับ
อืม แต่ก็ได้ใช้ประโยชน์จากตำแหน่งบทบาทตรงนี้
ครับ
ช่วยเหลือสังคม
ครับ
ทางด้านอื่นๆ ข้างเคียงประกอบไปไปด้วย
ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีงานเยอะมาก
นะครับ
เพราะฉะนั้นเอ่อ
อืม
จัดสรรเวลายังไงเนี่ย เราก็คงจะได้ฟังพี่ล้อพูดแล้วไล่มาแต่ละวันแต่ละอะไรนี้นะคะ
ครับ
ใช่
วันหยุดทำยังไง แล้วก็ที่เหลือเนี่ย
อืม
เห็นเขาบอกว่าต้องเป็นแม่บ้านด้วย อันนี้สิ ที่ ที่เราแปลกใจว่า เอ๊ะ แล้วแม่บ้านตัวจริงอยู่ไหน
นั่นน่ะสิครับ
เรื่องนี้คงต้องคุยยาว
<chuckles> ค่ะ
นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วง ช่วงต่อไปเราจะคุยกับพี่ล้อในเรื่องของตำแหน่งแม่บ้าน แล้วก็เกี่ยวกับมูลนิธิดำรงพุฒตาลรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องภาษาด้วยค่ะสักครู่ค่ะ
ครับ ครับ
เอ๊ะแดดมันแห้งหรือยังนะฮะแล้วก็ซักเนี่ยมีผงซักฟอกจะไปกัดลูกหรือเปล่า
อืม
หัวอก <laughs> พ่อคือเริ่มเข้าใจว่าบุญคุณของพ่อแม่นี่มหาศาล
แจงแจงแจงสี่เบี้ย
สูงสุดนะครับ
ค่ะ
ก็คือบ้าน
ก็ ฮะพักได้มีครัว
ครับ
มีห้องนอนมีห้องน้ำแล้วก็ทำงานได้ด้วยครับ
อืม
แต่เห็นว่าปกติห้องนี้ไม่
ค่ะ
เชิญนั่งครับ
สะอาดสะอ้านอย่างนี้เนี่ยฮะ
ค่ะ
ครับ
อ่าลูกอ่อนนะครับลูกคนเล็ก <laughs> มันเขาจะมาถ่ายทีวีก็เลยดูเป็นระเบียบหน่อยครับปกติก็จะ
อ๋อวันนี้จะเก็บเรียบร้อย
เก็บเรียบร้อยครับ
เก็บทั้งของ เก็บทั้งลูก <laughs> ค่ะ
<laughs> ลูกน่ารักมากที่จริงอ่า
คือคือสมมุติว่าไปต่างประเทศมาสักสองอาทิตย์เนี่ยเราเราก็จะห่วงงาน
อืม
ก็ไม่กลับบ้านเพราะบ้านอยู่อยู่เชิงสะพานสังฮี
ครับ ครับ
เราก็ให้ลูกเมียมานอนที่นี่แล้วเราก็ทำงานได้ลงไปชั้นห้าก็ทำงานได้เลย
ค่ะ
อืม
อยู่ได้ดึกๆดื่นๆหรือเช้ามืดแต่งชุดนอนลงไปก็ทำงานได้
ไม่งั้นขับรถมา สองสาม ชั่วโมงกว่าจะข้ามฟากมานี่
ครับครับใช่ครับใช่ครับ
อืม
ครับ
ก็เลยสะดวกหน่อยครับ
เห็นไหมคะ เวลารัดตัวไปหมด เพราะฉะนั้นทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเมื่อสักครู่นี้ว่าพี่ล้อเนี่ยจัดการแบ่งสรรเวลาให้กับงานอะไรเป็นอันดับแรกก่อนในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยค่ะ
ถ้าณวันนี้นะฮะคุณอ้อยก็คงต้องงานของ สมาชิกวุฒิสภา
แต่เห็นว่างานที่หนักที่สุดกลับไม่ใช่งานพวกนี้เลย จริงๆงานที่หนักที่สุดคืองานแม่บ้าน ท่านผู้ชมอาจจะอาจจะงงที่ว่าพี่เลาะเป็น
ใช่ <chuckles> ตอนแรกที่ที่ได้ยิน
แม่บ้าน
ได้ยินว่าพี่ล้อเป็นแม่บ้านนี่ เอ้ย ตกใจนะ เอ๊ะ พี่ล้อเนี่ย <chuckles>
ไม่น่าตกใจครับ คืองานแม่บ้านนี่ตลอดสัปดาห์
ค่ะ
ครับ เขาบอกว่าตอนที่มีลูกใหม่ๆ เป็นคนซักผ้าอ้อมให้ลูก ชงนมให้ลูก
อืม
ดูแลทุกอย่างภรรยานี่สบายเลย
ภรรยาเขาลุกมาไม่ไหวคงไม่ได้สบายครับก็ก็ลุกมาไม่ไหวเพราะว่าเขาเพิ่งมีลูกครั้งแรกนะฮะแล้วมันไม่เนี่ยมันไม่มีคนใช้เนี่ยเราก็มันก็
อืม อืม ครับ
ต้องทำอะครับแต่เวลาทำแล้วนึกในใจโอ้เนี่ยนะทำให้คิดถึงแม่
อืม
ทำให้รู้สึกรักแม่เราก็จะห่วงไม่หมดเอ่อเช่นกลัวว่าผ้ามันชื้น
ครับ
เอ่ออาจจะมีแบคทีเรียอยู่เดี๋ยวลูกจะไปเป็นเกลื่อนอะไรมันสารพัดจะคิดไปหมดมันก็เลยต้องอ้าวต้องมารีดต้องมาคอยดูเอ๊ะแดดมันแห้งหรือยังนะฮะแล้วก็ซักเนี่ยมีผงซักฟอกจะไปกัดลูกหรือเปล่า
อืม อืม
หัวอก <laughs> พ่อคือเริ่มเข้าใจว่าบุญคุณของพ่อแม่นี่มหาศาล
ก็ได้เห็นเบื้องหลังของพี่เลาะแล้วเนี่ย <laughs> เบื้องหน้าเนี่ยคุณผู้ชมพร้อมทั้งเราๆนี่ก็คงจะทราบอยู่แล้วว่าบทบาทของพี่ล้อความสำคัญหรือว่าความสามารถของพี่ล้อมีมากขนาดไหนแล้วก็เป็นที่ยอมรับของประชาชนทั่วไปอย่างทุกวันนี้เนี่ยนะคะอยากให้พี่ล้อพูดถึงว่าความเป็นมาของตัวเองเอาสรุปย่อๆเลยค่ะว่ามายังไงกว่าจะก้าวมาถึงทุกวันนี้ได้
อืม อืม เมืองเก่า
เรียนหนังสือโรงเรียนตำบลลุมพลี
อืม
ซึ่งผมคิดว่ามีประโยชน์ต่อเรามากคือได้เห็นชีวิตของชาวนาชีวิตชาวบ้านเป็นอย่างไร
ครับ
ต่อมาเรียนโรงเรียนเกียรติกุลศึกษามัธยมโรงเรียนสุนทรวิทยาจบม หก
ครับ
เข้าเรียนในโรงเรียนฝึกหัดครูพระนครศรีอยุธยา
ครับ
เอ่อเสร็จแล้วมาเรียนต่อบ้านสมเด็จวิทยาลัยครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยา
อืมอันนี้ย้ายมากรุงเทพแล้ว
ฮะก็มาเรียนวิชาเอกภาษาอังกฤษอีก
ครับ ครับ
พอจบ ควรจะไปเป็นครูเพื่อนผมก็เป็นครู <coughs> ผมไม่ผมสมัครเข้าทำงานการบินไทย
อันนั้นเป็นที่แรกที่เริ่มทำงาน
ครับโก้มากเพราะเงินเดือนมากกว่าครูสองเท่าได้พันหกเป็นครูได้เจ็ดร้อยห้าสิบชั้น
ครับ อืม
ค่ะ
ตรี อยู่การบินไทยสามปีช่องเจ็ดสี
ครับ
เขาเปิดทีวีแห่งแรกของเมืองไทยทีวีสี
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็สมัครฝึกกับท่านพันเอกการุณอยู่เป็นปีๆ
อืม เผด็จการนเก่งระดมยิงอ่าครับ
เก่งระดมยิงครับ จนในที่สุดเจ้านายก็คือร้อยโทชายชาญกรรณสูตรท่านก็บอกว่าให้ลาออกจากการบินไทย
ครับ อืม
ก็มาอยู่ทีวีแปดปี
แปด ปีทำอะไรบ้างครับ?
แปดปีในช่องเจ็ดสีนี่คือมหาวิทยาลัยของผมทำอะไรนะทำทุกอย่างยกเว้นไม่เล่นละคร เป็นโฆษกเป็นผู้กำกับเวทีเป็นผู้ประสานงานเป็นคนพากย์หนัง
อืม อืม
ติดตามเรื่องการแปลบทไม่ได้แปลเองนะฮะติดตามในคนนั้นแปลติดต่อหนังต่างประเทศหนังญี่ปุ่นหนังฝรั่งหนังไทย
ครับ อืม
อยู่ฝ่ายขายหาสปอนเซอร์ประสานงานนายให้
โอ้โฮ <chuckles>
เยอะขนาดนั้น
ทำหมดทุกอย่าง
ครบหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ยกเว้นว่านายไม่เคยให้เล่นละครแต่แปดปีเนี่ยผมทำงาน
ครับ ก็คือว่ารู้จักงานทีวีครบวงจรแล้วณวันนี้
มหาศาล ผมว่าครบครับผมว่าครบอ้ออีกอันนึงไม่เคยอ่านข่าวเหมือนอย่างคุณตี
อืม
ค่ะ
ครับ
นะฮะเพราะสมัยนั้นอ่านข่าวก็รู้สึกจะไม่ได้ออกตัวนะ
อืม มีแต่เสียง
ก็จะออกแต่เสียงนะฮะ
ครับใช่
ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ก็ลาออกมาจัดรายการอิสระเริ่มต้นโดยสุขสันต์วันเสาร์คู่สร้างคู่สมอาทิตย์ยิ้มพระจันทร์แย้มอะไรอีกเยอะแยะ
ครับ อืม ผมไปนับ ๆ ดูรู้สึกตั้ง สิบแปด รายการนะ
ผมว่ากว่านั้นแต่ว่ามันลืมไป
อืม
นะครับ
ลืมบันทึกเข้าไป
ลืมบันทึกเข้าไป
คนที่อยุธยาเขาคิดถึงไหมครับว่า พี่เลาะจะ จะมีวันนี้ได้ เห็นว่าตอนเด็กๆนี่ยากจนมากครอบครัว
ครอบครัวค่อนข้างจนครับ
ครับ
เพราะว่าพ่อมีลูกหลายคนนะฮะ
พี่เลาะเป็นคนที่เท่าไหร่คะ
อืม
คนที่สี่ครับ
ในจำนวนทั้งหมดแปดคน
แปดคนครับ
อืม ก็เลย
แล้ว ถ้าถ้าจะถามว่าอย่างพี่เลาะบอกว่าฐานะครอบครัวไม่ค่อยดีนี่นะคะ ชีวิตของพี่เลาะเองเนี่ยเริ่มเรียกว่าก่อร่างสร้างตัวเนี่ยตอนช่วงไหนของชีวิต
ผมว่าถ้าจะก่อร่างสร้างตัวจริงๆเนี่ยเมื่อออกจาก ทีวีช่องเจ็ดสีแล้วคือมาเป็นเจ้าของรายการเองเหมือนอย่าง
นั่นคือรายการคู่สร้างคู่สม
สุขสันต์วันเสาร์คู่สร้างคู่สมอาทิตย์ยิ้มพระจันทร์แย้ม
ครับ เอาพวกนี้คือรายการตัวเองทั้งหมดเลยเหรอฮะ
มีรายการเดียวในชีวิตที่ไม่ใช่ของผมที่ทำอยู่ก็คือเจาะใจ กับแม่บ้านที่รัก
ค่ะ
ครับ
แม่บ้านที่รักก็ของของกันตนาหรือของช่องสามนะฮะกับ
ครับ
เจาะใจของ
เจ เอสแอล
เจเอสแอล ผมมีรายได้จากเจาะใจคือค่าค่าเป็นโฆษกนะครับ
ครับ พิธีกร ครับเห็นได้ข่าวว่ามี สายการบินสายการบินหนึ่งชื่อว่า อาหรับเอมิเรตส์เขาจ้างไปโฆษณาเป็นพรีเซนเตอร์ออกไปทั่วโลกเลยเหรอฮะ
คือเขาอย่างนี้ครับสายการบินนี้เนี่ยเป็นของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
ครับ
รวยมากนะฮะ
อ่าใช่
เขาเอาไป เป็นตัวแทนว่าเป็นผู้ชายคนนี้นั่งสายการบินนี้เป็นคนที่ทำทีวีของเมืองไทยแต่ว่าคุณเอ้ยการ การถ่ายนี่แทบจะเข็ด
เขาเขาเขาให้ถ่ายไงฮะ
เขาให้ถ่ายคือความคิดสร้างสรรค์สมัยใหม่นี่นะฮะมันมันล้ำลึกพิสดารเราก็ไม่รู้เดิมบอกว่าถ่ายวันเดียว
ถ่ายในห้องส่ง ครับ อ่า
ค่ะ
ครับ
ถ่ายสองวันเช่น คุณก็รู้นะวันนี้เนี่ยกลางทะเลทรายอากาศมาประมาณห้าสิบองศาเซลเซียส
อืม
ครับ
เขาเอาผมไปกลางทะเลทรายโทรทัศน์มันควรตั้งอย่างนี้เขาก็เอาตั้งขวางเสีย
ครับ
แล้วให้ผมขึ้นไปนั่งไขว่ห้างแล้วก็มองกล้องแบบคลึมๆนั่งอยู่บนจอโทรทัศน์กลางทะเลทราย
นั่งอยู่ในทะเลทราย นิ่งๆ
อ๋อค่ะ
นะครับขลึมเป็นอะไรก็อ้าวถ่ายปั๊บปั๊บปั๊บอีกภาพหนึ่งเอาโทรทัศน์ทำเป็นที่ภาษาเราเรียกว่า
อ่า
prop ใช้กระดาษ
อ่า อ่า
ยัดศีรษะผมเข้าไปอยู่ในโทรทัศน์
อ่า
แล้วผมใส่สูท
อ่า
แค่นั้นยังไม่พอเดินถอยหลังลงทะเล
ทั้งชุดนั้นเหรอฮะ
ทั้งชุดสูทนะฮะที่เรียกว่า Gulf of Arabian Gulf of Oman เนี่ยทะเลแถวนั้นนะฮะ
ครับ
แล้วก็ต้องรอให้คลื่นพัดซะก่อน พอคลื่นพัดมาเนี่ยช่างภาพปรากฏแชะเราก็ทัดๆๆเพราะคลื่นมันซัดอ้าวเสร็จแล้วให้เราคุกเข่าลงในทะเล
ค่ะ
แล้วก็จ้องกล้องผมยังไม่รู้นะออกมาจะเป็นไงนะ
อ่า ครับ
นี่นะฮะ
แล้วก็ที่ที่น่าทึ่งก็คือว่าไปฟิลิปปินส์เขาตั้งรางวัลให้รางวัลฉายา The Man with the Golden Touch
ไอ้หนุ่มมือทอง
<laughs>
ผมถามว่าทำไมมาเรียกผมอย่างนี้ก็ก็หมายความว่าเขาคงคิดว่างี้จับอะไรแล้วก็
เออ เป็นทอง
เป็นเงินเป็นทองค้าขายได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
อ่า ครับ อ่าช่วยจับตัวให้หน่อย
เอ่อ
<laughs> เราให้จับแล้ว
เพราะฉะนั้นช่วยจับตัวให้หน่อยจะได้เป็นเงินเป็นทอง
ก็ยกย่องกันไปเกินเหตุนะผมว่าแต่ก็ดีเก๋ดีครับ
ครับ แต่เขาคงยกย่องจากสิ่งที่เขาเห็นจากชีวิตที่ผ่านมา
เก๋ดีฮะ ครับ
งานเกี่ยวกับทางด้านสังคมที่เราทิ้งเอาไว้ช่วงที่แล้วก็คือเรื่องของที่พี่ล้อรณรงค์เกี่ยวกับการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องก็คือมูลนิธิดำรงพุฒตาลค่ะ
อืม
ก็ผมก็ดูอยู่ทั้งคุณสาธิตแล้วก็คุณอ้อยว่าเป็นพิธีกรพูดภาษาไทยไม่ถูกหรือเปล่า
ค่ะ
ซึ่งก็
ครับ
ใช้ใช้ได้ไหมคะ
ยังไม่มีนะฮะอย่างน้อยเนี่ย ยังพูดคำว่ามูลนิธิถูกเพราะบางคนจะพูด
ค่ะ
มุนอ่า
มูลนิธิ
ค่ะ
อืม
ผมถึงอยากให้ช่วยกันพูดไทยให้ถูกถูก
อืม
นี่มูลนิธิไม่ได้มีหน้าที่ไปว่าโอ้ยศศิธรพูดภาษาไทยผิดเราจะเราจะบอก
อืม
เออน้องอย่างในสภากลัวเขาหมั่นไส้เหมือนกัน
ครับ
คำว่ากรรมาธิการ บางท่านยังใช้คำว่ากันมาธิการ
อ่า ผมได้ยินบ่อยเวลาอภิปรายในสสเนี่ยจะพูดตั้งกรรมาธิการขึ้นมา
ใช่ไหมฮะ ครับ ครับซึ่งผมยังไม่ กล้าพอที่จะลุกขึ้นพูดในสภาว่าพวกเราพูดภาษาไทยกันให้ถูกนะครับกรรมาธิการเพราะมันถ่ายทอดออกไป
ครับ ใช่
เด็กดูเด็กก็จะกันมาธิการกันไปตลอด
อืม
ก็มูลนิธิก็คอยอย่างนี้ครับคอยปลุกจิตสำนึก ผมว่าปลุกจิตสำนึกให้รักภาษาไทยแล้วก็เราก็จะได้พูดกันถูกถูกคนที่ทำลายภาษาไทยเรามากที่สุดคือพวกเราเองคือสื่อ
อืม
ค่ะ
วิทยุโทรทัศน์และหนังสือคู่สร้างคู่สมเนี่ยก็เขียนผิดอยู่เรื่อยๆ
อืม
แต่เราก็พร้อมที่จะน้อมรับ
เป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ในวงการของสื่อมวลชนก็ยกย่องว่าเป็นพิธีกรที่เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับพิธีกรรุ่นน้องๆนะคะอันนี้เราภูมิใจมากแล้วโดยเฉพาะทุกวันนี้ได้เป็นวุฒิสมาชิกก็ให้ความภูมิใจกับคนในวงการบันเทิงอีกเหมือนกันมีเป้าหมายต่อไปในอนาคตไหมคะว่าสิ่งสูงสุดคืออะไร
ครับ คำถามนี้ตอบยากที่คำคำตอบก็คือเชื่อไหมครับว่าอยากเป้าหมายในชีวิตเนี่ยอยากมากเลยก็คืออยากที่จะไม่มีอะไรต้องทำ <laughs> คือทำยังไงที่ฉันจะตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่ต้องคิดว่าวันนี้จะต้องไปทำอะไรในชีวิตที่ผ่านมาห้าสิบสองปีมันยังไม่เคยเลยครับคุณสาธิต
อืม ครับ
มันยังไม่เคยเลย
หาเวลาให้กับตัวเอง
หาอย่างที่ว่าเราไม่ต้องห่วงว่าวันนี้นึกจะไปไหนก็ได้นึกจะไม่ไปไหนก็ได้อยู่เฉยๆยังไม่มีเลยในชีวิตก็หวังว่าอย่างนี้ตลอดว่าสักวันหนึ่งเราคงจะต้องมีว่าเออตื่นขึ้นมานั่งดื่มกาแฟแล้วไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องรับโทรศัพท์ไม่ต้องอะไร
ค่ะ
มาจนถึงวันนี้พี่เลาะพอจะมีคำแนะนำมีอุทาหรณ์ให้กับคนในวิชาชีพเดียวกันรวมถึงคนที่อยู่ในสังคมเดียวกันนี้ยังไงบ้างครับ
สรุปได้อันหนึ่งจะพูดบ่อยๆก็คือเราเห็นด้วยกับว่าหนทางสู่ความสำเร็จนั้นนอกจากจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแล้ว มีขวากหนามโผล่มาทิ่มแทงเราอีกเราต้อง
อืม
ผ่านไปเพื่อจะทำอย่างไรที่จะไม่ให้เราบาดเจ็บ
ครับ
แต่ว่าทฤษฎีในการสำเร็จในงานนั้นผมว่ามันมีเยอะนะครับแต่หลักๆเนี่ยผมว่า
ครับ อืม
ในจุดนี้ครับ
ครับ วันนี้เรียกว่าดีใจมากเพราะว่าจริงๆแล้วพี่พี่เลาะของเรามีเวลาน้อยมากนะวันนี้น้อยกว่าวันที่ทำธุรกิจของตัวเองด้วยซ้ำไป
ค่ะ
แต่ว่ายังได้มาให้คำแนะนำในช่วงสุดท้ายเป็นตัวอย่างให้กับเราด้วย วันนี้แจงสีต้องขอกราบขอบคุณอย่างยิ่งเลยครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะนั่นก็คือต้นตำรับของคู่สร้างคู่สมนะคะที่นับเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพิธีกรรุ่นน้องๆได้ค่ะ
ครับ แต่ช่วงต่อไปนะครับเป็นเรื่องของคู่สร้างที่ไม่น่าจะเป็นคู่สมครับ เพราะว่ามันผิดกฎหมาย นั่นคือเรื่องของบ่อนกับการพนันสักครู่ครับ
มันเหมือนกับเงินที่อยู่ลอยอยู่ในอากาศฮะถ้าแทงถูกมันก็ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันเหมือนกับแล้วแต่ใครใครจะไขว่คว้ามาแต่หมายความว่าพอมันแทงผิดแล้วก็อยากจะตามทุนคืนนะฮะ
ครับ
มันก็เลยยิ่งลึกเข้าไปใหญ่
แจงแจงแจงสี่เบี้ย